สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่หนึ่งพฤษภาคม สองห้าหกแปด ครับ ซึ่งตรงกันครับวันแรงงานครับผมเนาะวันนี้วันแรงงานครับ วันที่หนึ่งพฤษภาคม สองห้าหกแปด นะครับ คลิปนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของ FC อุตรดิตถ์นะครับ ถ้าใครจำได้นะครับ งวดก่อนเข้าสามตัวโต๊ดนะครับงวดที่ออก หกแปดเจ็ด นะครับ เข้าสามตัวโต๊ดนะครับ แต่ว่างวดที่แล้วไม่เข้านะครับผม เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะมาดูของ FC อุตรดิตถ์ดีกว่าครับ FC อุตรดิตถ์อยู่ไหนเอ่ย นี่ครับ งวดที่แล้วให้มา สิบหก เมษาครับ ไม่เข้านะครับผมเนาะ ส่วน หนึ่ง เมษาครับ นี่ครับ เข้า นะครับผม เข้าที่ แปดเจ็ดหก นะครับผมเนาะนี่ครับผม หลักร้อยแปด แล้วก็เจ็ดหกนะครับ เข้าที่ แปดเจ็ดหก นะครับ บนวิ่งที่เจ็ดนะครับ หนึ่ง เมษาครับผมเนาะ หนึ่ง เมษาเข้า แล้วก็ สิบหก มีนาเข้าไหม สิบหก มีมา มีนาครับ มาแค่เลขวิ่งนะครับผมเนาะมาแค่เลขวิ่งครับ แล้วก็หนึ่งมีนาเข้าไหมดูก่อนสิ หนึ่งมีนา ก็มาแค่เลขวิ่งนะครับ วิ่งก็เข้านะครับผมเนาะแต่จับคู่ไม่เข้านะครับ ก็ถือว่าน่าติดตามอยู่ครับผมเนาะ ของ FC อุตรดิตถ์นะครับ นำแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับ ก่อนอื่นครับพา FC ทางช่องครับผมเนาะมาดูเน้นย้ำโค้งสุดท้ายของ FC ภูเก็ตดีกว่าครับ มาดูชุดบนก่อนนะครับ FC ภูเก็ตนะครับ บนครับหลักร้อยศูนย์กับหนึ่งหลักสิบบนสองกับหกหลักหน่วยบนครับสี่ หก แปดบนเด่นที่สอง ศูนย์ สอง สี่นะครับเม็ดเดียวครับชุดสามตัวครับ สอง สี่ สอง หกแล้วก็สอง แปดนะครับ ส่วนชุดล่างครับชุดล่างครับหลักสิบล่างเก้ากับศูนย์ครับหลักหน่วยล่างสาม ห้า เจ็ดนะครับ ล่างเด่นที่ศูนย์ครับศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ดหรือว่าใครชอบเก้าก็เป็นที่ เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ดนะครับ วันนี้ครับผมเนาะลง เม็ดเดียวครับของ FC ภูเก็ตนะครับบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับ บนเด่นที่สองครับศูนย์ สอง สี่ตัวเดียวนะครับแล้วก็สอง สี่นะครับ ล่างครับเด่นที่ศูนย์ครับให้มาศูนย์ เจ็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับของ FC ภูเก็ตนะครับ โอเคครับผมเนาะ มาดูมาดูของ แม่สระบุรีดีกว่าเน้นย้ำโค้งสุดท้ายกับ FC ทางช่องนะครับแม่สระบุรีนะครับเมื่อเช้านี้ผมลงคลิปไปครับผมเนาะ ผมลงคลิปไปทางช่องพหัสชาแนลนะครับ บนเด่นที่ศูนย์กับสองครับชุดสามตัวครับสอง สี่ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ครับล่าง เด่นที่สี่กับสามครับเน้นย้ำโค้งสุดท้ายให้มาสี่ หนึ่งเม็ดเดียวครับผมเนาะล่างครับ บนครับเน้นที่สอง สี่ ศูนย์แล้วก็สี่ ศูนย์นะครับแคปหน้าจอนะครับของแม่สระบุรีนะครับ โอเคครับผมเนาะมาดูของ FC อุตรดิตถ์ดีกว่าครับงวดนี้ให้มาแล้วนี่ครับวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกแปดบน เด่นเก้ารองเจ็ดครับเก้า เจ็ด เก้า แปด เจ็ด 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 หนึ่งครับล่างเด่นที่สองครับสอง หก สอง สาม สอง ห้าหลักร้อย หกกับเก้าเด่นที่หกนะครับ FC อุตรดิตถ์นะครับ มาครับผมจะไม่เขียนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ งวดแต่ว่าเลขเพิ่นเคยแตกสามตัวครับเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแตกสามตัวงวดที่ออกอะไรนะเดี๋ยวผมดูก่อนดูก่อน แป๊บนึงนะครับเคยแตกสามตัวนะครับ ผมดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง เคยแตกสามตัว งวดที่ออกแปดสี่สามหรือเปล่าหรือว่า ยังไง ผมดูก่อนนะครับ ใช่ครับแปดสี่สามครับปีที่แล้วนะครับเคยแตกสามตัวนะครับผมนี่ครับเลขออกแปดสี่สามนะครับ นี่ครับผม หนึ่งธันวานะครับเลขออกแปดสี่สามครับผมเนาะเคยแตกสามตัวอยู่ครับผมเนาะ แต่ว่าหนึ่ง หนึ่งเมษาก็เมื่อกี้นะครับผมเนาะให้มาแปดเจ็ดหกเลขออกหกแปดเจ็ดนะครับเข้าสามตัวโต๊ดนะครับ FC อุตรดิตถ์นะครับ อุตรดิตถ์นะครับผมเนาะ FC อุตรดิตถ์นะครับ บนครับ เด่นที่เก้ารองเจ็ดนะครับ เด่นที่เก้ารองเจ็ดนะครับ ชุดสามตัวไม่มีนะครับมีแค่ชุดสองตัวนะครับมีสี่คู่ครับ มีเก้า เจ็ด เก้า แปด แล้วก็ เจ็ด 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 หนึ่งนะครับ เน้นที่เก้า เจ็ดแล้วก็เก้า แปดนะครับ ส่วนล่างครับล่าง ล่างผมดูก่อนนะครับเดี๋ยวล่าง ล่างครับ ล่างเด่นที่สองครับ ให้มาสามคู่ล่างนะครับนั่นแก่ มีสอง หก สอง สาม สอง ห้าครับ ล่างเด่นที่สองเน้นที่สอง สามแล้วก็สอง หกนะครับ หลักร้อยครับหลักร้อย เขียนตรงนี้ดีกว่าหลักร้อยครับ หกกับเก้านะครับหลักร้อยหกกับเก้านะครับผมเนาะ นี่ครับเน้นที่หกนะครับหลักร้อยครับ ลงวันที่สองครับ ทับห้าทับหกแปดนะครับ โอเคครับผมเนาะมาแคปหน้าจอครับผมของ FC อุตรดิตถ์นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับมา ใกล้ๆเลยดีกว่า นี่ครับ หลักร้อย เด่นหกรองเก้าครับ บนครับเด่นที่เก้ารองเจ็ดนะครับให้มาสี่คู่ครับ เก้า เจ็ด เก้า แปด เจ็ด เจ็ดแล้วก็เจ็ด หนึ่งเน้นที่เก้า เจ็ดแล้วก็ เก้า แปดนะครับล่างครับเด่นที่สองครับสอง หก สอง สาม สอง ห้าเน้นที่สอง หกแล้วก็สอง สามนะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ กสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับเจอคลิปหน้าครับผมเนาะ แคปหน้าจอนะครับ